น้องอชิออกเดทดูหนังกับน้องมิย่า เห็นชัดเลยว่าเป็นสุภาพบุรุษแค่ไหนคลิปนี้พิสูจน์ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้น้องอชิ อชิรวัตติ์ ลูกชายของฟลุค เกริกพล ที่เราอาจจะเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นของชีวิตแล้วล่ะค่ะ และก็เริ่มมีความรักเป็นที่รู้จัก เปิดตัวพร้อมกับน้องมิย่า ลูกพีททองเจือ ซึ่งจะเห็นได้ว่าความรักของทั้งคู่นั้นเบ่งบานสวยงาม ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ เข้ากันได้ทางครอบครัว และล่าสุด หก เมษายน ก็มีคนตาดีเห็นน้องอชิและน้องมิย่านั้นไปเดทดูหนังด้วยกัน แต่จะเห็นเลยถึงความน่ารักและก็เทคแคร์ของน้องอชิ ที่เป็นฝ่ายซื้อน้ำ ซื้อป๊อปคอร์นให้ ส่วนน้องมิย่านั้นก็เดินนำตัวปลิวไปเลยเบาๆ และพอน้องอชิเห็นกล้องก็หันมากล่าวสวัสดีอีกด้วยล่ะค่ะ เห็นถึงความน่ารักของน้องมิย่าและความเป็นสุภาพบุรุษของน้องอชิแล้วก็ดีต่อใจมากๆเลยล่ะค่ะ เทคแคร์เป็นห่วงเป็นใยขนาดนี้ทำเอาอิจฉากันเป็นแถวๆเลยล่ะค่ะงานนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ